สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมาว่าพอดแคสต์อีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาพบกับหนังสือที่ชื่อว่าเวทมนต์แห่ง เวทมนต์และกฎแห่งการดึงดูดนั่นเองนะครับ เป็นตอนที่สองนะครับ แล้วก็ผมก็จะสลับหลายๆตอนรวมกันนั่นเองนะครับ มันหนังสือทั้งหมด เกี่ยวข้องกันและเชื่อมโยงกันนะครับ แล้วก็จะพาท่านฟังทุกท่านเนี่ยไปสู่ความร่ำรวยและความมั่นคงนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับในตอนต่อไปนี้ครับมันเป็นวิธีหลักสามประการในการทำงานกับกฎแห่งการดึงดูด นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าผม ผมอ่านหนังสือแบบลึกลับนะครับ คือหนังสือที่มันไม่ค่อยมีคนอ่านกัน และเป็นหนังสือที่แบบว่าผมอ่านแล้วว้าวนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าหนังสือทั้งหมดที่ผมพามาเนี่ยเป็นหนังสือที่ทำให้ผมก้าวมาถึงทุกๆวันนี้นั่นเองนะครับ อย่างที่บอกครับเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ค่อยมีเพื่อนนะครับ มีเพื่อนน้อยมาก มีมีเพื่อนที่ดีที่สุดก็คือหนังสือแหละ แล้วก็ค้นพบว่า อ๋อ ที่ผมมีวันนี้ได้ก็เพราะหนังสือนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับวิธีหลักสามประการในการทำงานกับกฎแห่งการดึงดูดนั่นเอง ในบรรดาหนังสือมากมายนะครับ ก็คือเกี่ยวกับกฎแห่งการดึงดูดนั่นเองนะครับ ถ้าฟังพบกับผู้เขียนที่นำเสนอแนวทางที่แตกต่างกันมากมายนะครับ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงในวิธีคิดของท่านฟัง ขึ้นอยู่กับว่าท่านฟังเนี่ยเป็นใครและ การวางแนว ต่อโลกของท่านฟังเป็นอย่างไรนะครับ จนถึงจุดนี้ครับกลยุทธ์บางอย่างอาจจะสมเหตุสมผลกว่ากลยุทธ์อื่นๆอีกมากมายนะครับ เนื่องจากครับมีคนหลายประเภทครับ จึงสมเหตุสมผลที่ควรมีวิธีการต่างๆมากมายในการเรียนรู้และ ประยุกต์ใช้แนวคิดเหล่านี้อย่างไรก็ตามครับ แหล่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ย มันมีจำนวนมากมายนะครับ แล้วก็มีวิธีการหลักสามประการที่เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมหยิบหนังสือเล่มนี้มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเล่มอื่นๆ หนังสือดังๆอ่านหนังสือ The, The Secret นี้ก็ใช่นะ ผมว่าผมว่าอ่านมาเหมือนกัน แต่ผม เจอหนังสือเล่มนี้ปุ๊บ อุ๊ย สรุปได้ยอดเยี่ยมมากกว่า ก็เลยเอามาพูดก่อนนะครับ ทีนี้ มีสามประการนะครับ ที่เหมือนกันในการเปลี่ยนแปลง จำเป็นต้องสู่ทัศนคติเชิงบวก ต่อชีวิตปัจจุบันด้วยนะครับ และศักยภาพในอนาคตของท่านฟัง มีทั้งความซาบซึ้ง การยืนยันและการมองเห็น มีแค่สามตัวนี้เองนะครับ รวมไปถึงการกตัญญูด้วย หรือเรียกว่าทั่วไปก็คือการขอบคุณนั่นแหละ คือการมุ่งเน้นไปที่สิ่งดีๆสำหรับท่านฟัง ไม่ว่าจะเป็นมุ่งความสนใจไปที่ช่วงเวลาปัจจุบันหรือช่วงเวลาชีวิตทั่วไปนะครับ เมื่อเราระบุจุดและตระหนักถึงด้านบวกในชีวิตของเรานะครับ เราจะเปลี่ยนความสนใจของการ ของเราออกไปจากด้านลบโดยอัตโนมัตินะครับ โดยพาตัวเองไปอยู่ที่ที่ดึงดูด สิ่งที่เราชื่นชมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเหมือนเหมือนกับท่านฟังเหมือนกันท่านฟังสนใจเรื่องพลังงานดึงดูดพลังงานที่เรามองเห็นนี่แหละ YouTube ก็มีอัลกอริทึมใช่ไหมก็จะพาท่านฟังเข้ามาสู่ Channel แบบนี้นะครับ ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเกี่ยวกับกฎแห่งการดึงดูดนะครับและแนะนำให้สร้างแนวปฏิบัติในแต่ละวันโดยคำนึงถึงคุณลักษณะเชิงบวกให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นะครับทีนี้มันไม่สำคัญว่าอาหารเช้าแสนอร่อยหรือการอาบน้ำอุ่นๆดีๆหรือการฟังเพลงโปรดหรือฟังเพลงคลาสสิก ทางวิทยุก็ได้นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือ Spotify ก็ได้จะดูเหมือนเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามนะครับและซาบซึ้งอย่างเข้มแข็งสำหรับสิ่งเหล่านี้ ยังไงดีผมอธิบายง่ายๆก็คือ ตอนเช้าขึ้นมาใช่ไหมครับผมก็ บางบางบางเช้าก็จะมีคนทำอาหารให้นะครับก็จะมี ทางทีมงานแม่บ้านเนี่ยมาช่วยทำอาหารแต่บางบางเช้าผมก็อยากจะทำอาหารเองก็ตอนเช้าผมก็จะเอาปลาแซลมอนเนาะไปอบไปนึ่งนะครับแล้วก็ทำซุปมิโซะ แล้วก็ผมชอบเมื่อก่อนผมเคยทำงานร้านอาหารญี่ปุ่นมานะครับ จริงๆเนี่ยผมทำงานมาหลายที่มากนะครับแล้วก็ แต่ละที่บางเดือนก็อยู่ได้เดือนนึงบางเดือนก็เป็นปีอะไรเงี้ยนะครับแต่ทำงานมาหลายที่มากนะครับก็ ก็ตอนเช้าเนี่ยผมก็จะทำแบบนี้แหละแล้วก็ทำกาแฟเองก็ดริปกาแฟเองนะครับแล้วก็บางครั้งก็ใช้เครื่องบ้างอะไรเงี้ยนั่งแขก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 กันนะครับแล้วก็ นั่ง ปั่นเมล็ดกาแฟเองหรือไปคั่วกาแฟเองในตอนเช้านะครับก็ตื่นประมาณหกโมงเช้าได้แหละทีนี้ เวลาที่ผมคั่วกาแฟนะนะครับผมก็จะซาบซึ้งว่าโอ้เมล็ดกาแฟนี่ดีมากรู้สึกขอบคุณรู้สึกลึกซึ้งเข้าอีกนะครับวันต่อมาผมได้เมล็ดพันธุ์ที่ดีกว่าเดิมอีกนี่คือที่เขาบอกว่าเรารู้สึกซาบซึ้งอย่างเข้มแข็งกับสิ่งเหล่านี้อ่ะซุปมิโซะต่อนะครับตอนนี้ผมปรุงซุปมิโซะผมก็จะรู้สึก ชิมไปด้วยอืมสาหร่ายสาหร่ายที่อยู่ในน้ำซุปมิโซะก็อร่อยอะไรเงี้ยขอบคุณนะอะไรเงี้ยก็คุยไปด้วยพูดไปด้วยนะครับเหมือน เช่นกันเวลาที่ผมไปไหว้ ศาลพระภูมิหรือศาลพระพรหมในบริษัทที่อยู่เมืองไทยนะก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ทำให้ผมมีวันนี้จริงๆผมก็พูดแบบนี้ทุกๆวันนั่นแหละนะครับคือไม่ได้ขออะไรเลยพูดแต่คำว่าขอบคุณแล้วก็ซาบซึ้งที่พวกเขามายืนอยู่ข้างๆผม จริงๆอะผมเห็นเป็นแบบอีกมิติหนึ่งนะแต่แต่ผมรู้สึกว่าผมจะพูดอย่างนี้ทุกครั้งที่ผมไปยืนอยู่ตรงหน้าพระพรหมนะครับทำให้ผมเนี่ยมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเผยเคล็ดลับแบบนี้เลยไม่ไม่กักด้วยผมพูดตรงๆเลยแล้วกันนะครับทีนี้นี่แหละที่ในหนังสือที่ผมอ้างอิงจากหนังสือแล้วกันเนาะแล้วก็ชีวิตจริงที่ผมใช้จริงๆเนี่ยมันประมาณนี้นะครับคือเราต้องรู้สึกซาบซึ้งอย่างเข้มแข็ง แข่งขันสำหรับสิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดไปนั่นแหละนะครับ การยืนยันครับในหัวข้อการยืนยันนะครับคือการกล่าวคำเชิงบวกซ้ำๆไม่ว่าจะเงียบหรือจะออกเสียงยังไงบ้างนะครับอย่างเช่นแบบผมเป็นคนรวยฉันเป็นคนรวยนะครับคือ เวลามีมีเหตุการณ์ที่รู้สึกอารมณ์มันมันสั่นอะไรเงี้ยก็ฉันเป็นคนรวยอืมประมาณนี้แหละหรือหากท่านฟังมีโอกาสที่แบบ สั่งสินค้าแล้วมีรีวิวก็พิมพ์คำนั้นก็ได้นะครับฉันเป็นคนรวยอ่าได้เหมือนกันมันไม่ได้ผิดอะไรนะใช่ไหมทีนี้ ซึ่งมันจะอธิบายถึงความเป็นจริงที่เราสร้างขึ้นนั่นเองนะครับตัวอย่างเช่นหากท่านฟังต้องการเพิ่มความเป็นอยู่ทางการเงินของท่านฟังท่านฟังอาจจะสร้าง คำยืนยันเช่นนี้ฉันมีทุกสิ่ง ฉันมีทุกสิ่งที่ฉันต้องการและยังมีอีกมากมาย ที่ชีวิตเพื่อความปลอดภัยและความอุดมสมบูรณ์ก็ได้นะครับหากท่านฟังกำลังมองหาความสัมพันธ์ที่ดีๆไม่ว่าจะเป็นความรัก ความสัมพันธ์ที่ยืดยาวหรือเพื่อนที่ดีหรือเขาเรียกว่าอะไรนะ กัลยาณมิตรนะหรือไม่มากกว่ากัลยาณมิตรก็ได้นะครับซึ่งในมนุษย์เนี่ยมันมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนเยอะมากนะครับผมรู้สึกว่าตั้งแต่ผมเกิดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนที่สุดที่ผมเคยรู้มาเลยนะครับ คือ แล้วแล้วแล้วถ้าหากท่านฟังถามผมว่าแล้วอะไรที่มันซับซ้อนน้อยที่สุดล่ะก็คงจะเป็น น้องหมานะครับแล้วก็น้องแมวนั่นแหละคือซับซ้อนน้อยที่สุดแหละนะครับจริงๆโอเคทีนี้ ท่านฟังอาจจะพูดว่าฉันอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีและเต็มไปด้วยความรักกับคู่ที่สมบูรณ์แบบของฉันนี่คือสิ่งที่เราอยากมีความสัมพันธ์ระหว่างกับมนุษย์นะครับเพราะว่าถ้าหากท่านฟังอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีกับมนุษย์เนี่ยเราควรจะพูดซ้ำๆย้ำๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเสียงหรือเงียบนะครับหรือพูดในใจหรือพูดออกเสียงก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่พูดเนี่ย เซลล์ในเม็ดเลือดของเราเนี่ยไม่ว่าจะเม็ดเลือดแดงหรือเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันทำงานกันตลอดนะครับถ้าหากข้างข้างในไม่สมดุลปุ๊บมันจะแสดงออกมาข้างนอกหมดเลยนะครับดังนั้นเราต้องทำให้ตัวเองสมดุลเราถึงจะเชื่อมต่อความสมดุลจากข้างนอกได้นะครับทีนี้ครับนี่อาจจะเป็นแนวทางปฏิบัติที่ท้าทายสำหรับหลายๆคนนะผมบอกเลยตอนแรกที่ผมรู้เนี่ยโคตรท้าทายเลยอะไรมันจะยากขนาดนี้นะครับคนซึ่งซึ่งมันมันมันท้าทายมากจริงๆนะครับเพราะถึงแม้มีความชื่นชมจะเกี่ยวข้องกับความมุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่อยู่ตรงหน้า แต่การยืนยันนั้นจำเป็นต้องอาศัยความเต็มใจที่ จะปลอมแปลง คือถึงแม้ว่ามันไม่ใช่ตัวเราอะแต่เราต้องปลอมแปลงอะจนกว่าท่านฟังเนี่ยจะทำได้นะครับมันมีหนังสือหลายๆเล่มนะที่เกี่ยวกับพลังงานดึงดูดหรือสิ่งที่เราจะดึงดูดมาเนี่ย ไอตอนแรกเนี่ยมันอาจจะดูขัดๆมันเหมือนเป็นการโกหกแต่จริงๆเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าจิตใต้สำนึกมองไม่เห็นนะครับไม่ว่าท่านฟังจะแสดงอะไรหรือจะปลอมแปลงอะไรอ๋อมันจะตอบว่าใช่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 ตลอดเลยนะครับดังนั้นท่านฟังต้องปลอมแปลงก่อนนะครับ โดยแซงทำเป็นว่าท่านฟังเนี่ยได้แสดงเป้าหมายของท่านฟังออกมาแล้วนะครับ มักจะรู้สึก งี่เง่าในตอนแรกนะครับ ผมบอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยมันอาจจะดูแบบงงๆอือมันไม่น่าทำเลยจริงๆ แต่ถ้าฟังต้องฝืนๆไปก่อนนะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นจริงๆนะครับ เหมือนกันผมเนี่ยผมยังจินตนาการแบบนี้ทุกๆวันเลยว่าสักวันหนึ่งผมจะชักชวนท่านฟังที่เป็น วี ไอ พี มานั่งคุยกับผมนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดพลังงานดีๆ รวมถึงกับสิ่งดีๆกันและกัน นี่ประมาณนี้แหละ ในห้องสีขาว โต๊ะยาวๆ และเก้าอี้นั่ง และมี ทีมงานของผมเนี่ยช่วยกัน เอาใจแล้วก็ take care ท่านฟัง นี่นี่คือสิ่งที่ผมพูดกับผมตลอดนะครับ ทีนี้ แต่ครับหลายๆคนก็พบว่าการผ่านการฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยคำยืนยันของพวกเขาเนี่ยจะกลายเป็นจริง ท่านฟังลองคิดดูว่าหากผมพูดแบบนี้ซ้ำๆเนี่ยมันจะเป็นจริงไหม จริงครับ แม้แต่ ชีวิตที่ผมมาถึงทุกวันนี้ผมก็พูดแบบนี้ซ้ำๆนั่นแหละผมพูดจนตอนที่ผมจำได้เลยผมเก็บขายของเก่าจริงๆนะเก็บแยกกระเป๋าแยกกระป๋องแยกนู่นนี่คือผมไม่มีจริงๆนะเมื่อก่อนนะผมก็ค่อยๆขึ้นขึ้นขึ้นมานะครับแล้วก็เรียนรู้ศึกษาเรียนต่อเรียนเรียนเรียนตลอดนะครับนี่แหละคือสิ่งที่ผม ใช้คำพูดยืนยันเพื่อให้มันกลายเป็นจริงนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันยากนะครับเชื่อเถอะตอนแรกยากจริงนะครับต่อไปในหัวข้อใหม่ครับการแสดงภาพตามที่ฟังคาดหวังคือการฝึกสร้างภาพทางจิตของสถานการณ์ที่เราปรารถนาถ้าเราต้องใช้เวลาจินตนาการถึงบ้านที่ท่านฟังอยากเป็นอยากอยู่อยากมีหรืออยากต้องการที่จะครอบครองนะครับอยากอยู่ในงานที่ท่านฟังฝันก็ได้หรือกำลังมองหาหรือการที่มีสุขภาพที่ดีหรือมองหาคู่รักที่ดีก็ได้นะครับ เป้าหมายของการมองเห็นคือการสร้างความรู้สึกที่ชัดเจนนะครับของความฝันที่เป็นจริงแต่มันเกี่ยวข้องมากกว่าครับแค่การมองเห็นมันด้วยตาของท่านฟังเองท่านฟังต้องสร้างความรู้สึกของการบรรลุความปรารถนาของท่านฟังด้วยนะครับเพราะนี่คือสิ่งที่จริงๆครับเริ่มกระบวนการเปลี่ยนความคิดของท่านฟังให้กลายเป็นสิ่งต่างๆนั่นเอง นี่อาจจะเป็นเรื่องที่ท้าทายหากท่านฟังคุ้นเคยกับการนึกภาพสิ่งที่ท่านฟังต้องการในขณะเดียวกันครับก็รู้สึกแย่กับการที่ไม่มีมัน มันไม่ได้นะจริงๆนะครับวัตถุประสงค์ไม่ใช่การกังวลกับบางสิ่งที่รู้สึกว่าจะเกินที่จะเอื้อมนะครับ แต่เป็นการจินตนาการให้ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้โดยเชื่อว่าสิ่งนั้นจะมาหาท่านฟัง ที่น่าสนใจคือการฝึกเวทมนต์ยังเกี่ยวข้องกับกระบวนการทั้งสามนี้ด้วยนะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าแม่มด รวมเอากระบวนการเหล่านี้เข้าไว้ด้วยกันได้อย่างไรในคู่มือในภายหลังนั่นเองนะครับหนังสือนี้เชื่อมต่อกับศาสตร์ตะวันตก ทั้งหมดเลยนะครับซึ่ง ซึ่งศาสตร์ตะวันตกเนี่ย เขาเรียกว่าถ้าประเทศไทยเขาเรียกว่าคุณไสยเนาะแต่ทางนู้นเขาจะเรียกเวทมนต์นะครับแต่ทางนู้นเขาจะเป็นเวทมนต์เชิงช่างสรรค์นะครับแต่ถ้าบ้านเราเนี่ยจะโหดโหดร้ายนิดหน่อยนะครับแต่ซึ่ง คุณไสยทางที่ดีมันก็มีนะครับซึ่งผมก็ไปเรียนรู้มาเหมือนกันนะครับทางที่ไม่ดีมันก็มีนะครับเราเลือกได้นะครับ ตอนนี้ครับสำหรับตอนนี้ครับโปรดจำไว้ว่าหากท่านฟังมุ่งที่จะเปลี่ยนนิสัยความคิดของท่านฟังในชาของท่านฟังจะผลิตสกัดกาแฟที่ หกใส่แก้วออกมา ไปเป็นอย่างแรกในตอนเช้าและมุ่งหน้าสู่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นี่คือการค้นพบกฎแห่งการดึงดูดนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะมีทั้งวันที่เลวร้ายและวันที่ไม่เลวร้ายนะครับดังนั้นครับ หากท่านฟังยังคงฝึกฝนการเปลี่ยนความคิดเหล่านั้นครับเมื่อเวลาผ่านไปครับสิ่งที่ท่านฟังจะแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในชีวิตของท่านฟัง ไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้มาก่อนนั่นเองนะครับ ทีนี้ผมขอพูดประวัติ ความเป็นมาของความคิดก่อนนะครับผู้คนหลายพันคนครับหรืออาจจะเป็นล้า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 นคนก็ได้ที่ได้ปรับปรุงชีวิตของตนให้ดีขึ้นอย่างน่าทึ่งโดยการใช้หลักการพื้นฐานของกฎแห่งการดึงดูดนะครับแต่กฎ แห่งการดึงดูดนี้มาจากไหนนะครับใครเป็นคนค้นพบมัน และมันทำงานได้อย่างไรกันแน่ มีคำตอบมากมายสำหรับคำถามเหล่านี้ครับผมบอกเลยผมก็มีคำตอบเหมือนกันและมีหลายสำนักเลยที่มีแนวคิดเกี่ยวกับวิธีการนำไปใช้ปฏิบัติได้จริง มันขึ้นอยู่กับภูมิหลังของท่านฟังด้วยทิศทางเฉพาะของท่านฟังต่อโลกและระดับความสงสัยของท่านฟังเกี่ยวกับแนวคิดที่ว่าความคิดจะกลายเป็นสิ่งต่างๆนั่นเองนะครับแหล่งข้อมูลผู้เขียนและคำสอนบาง แหล่งอาจจะเข้าถึงได้ง่ายกว่า หรือดูน่าเชื่อถือกว่า หรืออาจจะดูน่าเชื่อถือมากกว่าแหล่งอื่นๆด้วยซ้ำไป คู่มือนี้จะเน้นไปที่กฎแห่งการดึงดูดในท้ายที่สุดนะครับ จากมุมมองของผู้ที่เข้าร่วมกฎนี้เข้าเข้าไปกับการฝึกฝนเวทมนต์ก่อนแต่ก่อนที่เราจะกระโดดเข้าสู่โลกแห่งแม่มดนะครับเรามาดูประวัติ ความเป็นมาแนวคิดตามที่ได้รับการนิยามและอธิบายข้างต้นไว้ก่อนตลอดสองทศวรรษที่ผ่านมานะครับ ความลับที่ไม่เป็นความลับแล้วกันนะครับบทนำที่จะเป็น ที่รู้จักอย่างกว้างขวางที่สุดกับกฎแห่งการดึงดูดคือ The Secret นั่นเองซึ่งเป็นภาพยนตร์ปี คริสตศักราช สองพันหก ที่ผลิตโดยผู้ผลิตรายการโทรทัศน์ชาวออสเตรเลียนะครับ ผมดูแล้วผมชอบมาก ผมประทับใจ จริงๆผมชอบมาก เขาชื่อว่า ลาโฮดานะครับ น่าจะจำไม่ผิดนะนะครับ ซึ่งเริ่มสนใจกฎแห่งการดึงดูด หลังจากอ่าน The Science of Getting Rich นะครับ ซึ่งเขียนไว้เกือบร้อยปีก่อนหน้านี้นะครับ โดย Wallace Whittle นะครับ ซึ่งผมมีหนังสือเล่มนี้ดีมากนะครับ ดีจริงๆนะครับ หนังสือของ Williams ได้สรุปการเปลี่ยนแปลงทางความคิด และการกระทำที่จำเป็นเพื่อดึงดูดความมั่นคงมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความคิดดีๆมากมาย เข้ามาในชีวิตรวมถึงการเน้นไปที่การขอบคุณต่อสิ่งที่มีอยู่แล้ว เขาเรียกว่าการกตัญญูนั่นแหละนะครับ ทีนี้ครับ ลาโฮด้าครับ โชคไม่ดีในหลายๆด้านครับ ได้และได้รับแรงบันดาลใจในการค้นคว้าสิ่งที่เธอเรียกว่าความลับนะครับ ทันใดนั้นเองนะครับ ก็พบว่ามันทำงานได้อย่างไร ในชีวิตของนักปรัชญา ศิลปิน นักวิทยาศาสตร์ และผู้ประสบความสำเร็จอื่นๆอีกมากมาย ผู้ที่มีชื่อเสียงตลอดทั้งประวัติศาสตร์ ขณะที่เธอเจาะลึกการสำรวจเพิ่มเติมครับ เธอพบว่า ตัวเองเนี่ยเชื่อมต่อกับนักคิดอย่างนักนักคิดกับนักเขียน และครูร่วมสมัยในยุคใหม่ หลายคนจากหลายหลากหลายสาขาตั้งแต่ผู้ประกอบการและโค้ชแห่งความสำเร็จ ไปจนถึงนักฟิสิกส์และนักปรัชญาควอนตัม ซึ่งแต่ละคนมีภูมิปัญญาของตัวเองเกี่ยวกับกฎแห่งการดึงดูดนะครับ และความหมายของการมีชีวิตอยู่นะครับ เหมือนกัน moaw พอดแคสต์ มีเพราะท่านฟังทุกท่านนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ชีวิตที่สร้างขึ้นโดยอย่างมีสติใน เรื่องที่ที่ที่เขาเรียกว่า The Secret นั่นเองนะครับ ครูมากมายกว่า ยี่สิบ คนแบ่งปันแนวคิดและอธิบายว่าความเข้าใจของพวกเขาเนี่ยสามารถนำไปใช้ในการกำหนดทุกๆด้านของชีวิตของเราได้อย่างไรนะครับ ทีนี้ครับผมมาอธิบายเพิ่มเติมครับ เดิมทีครับคิดว่าเป็นรายการพิเศษทางทีวีในประเทศออสเตรเลียนะครับ โปรเจกต์นี้กลายเป็นสารคดีขนาดเต็ม และต่อมาครับเป็นหนังสือที่ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางมากครับ กว้างขวางมากๆเลยนะครับ จากผู้ชมกระแสหลักนะครับ โดยทำรายได้มากกว่ามากกว่าเลยนะ สามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ การต้อนรับเชิงบวกเนี่ยมีอย่างมากแบบไม่ต้องสงสัยเลย ว่าเป็นผลมาจากพลังเชิงบวก และความกระตือรือร้นของ ลาฮันดานะครับ ในการแบ่งปันข่าวเรื่อง กฎแห่งการดึงดูดเท่านั้นเอง อย่างไรก็ตามครับสำหรับโฆษณาเกินจริงรอบๆตัวครับ The Secret The Secret ครับก็ไม่ได้มีข้อบกพร่องที่สำคัญครับบางประการครับนักวิจารณ์หลายคนโต้แย้งว่าการนำเสนอเนี่ยเข้าใจกฎแห่งการดึงดูดที่เรียบง่ายเกินไปและผิวเผิน เราจะมา กลับมาดูข้อสังเกตข้อนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับภายหลังนะครับแต่ก่อนอื่นครับมา ตรวจสอบสถานที่ตั้ง ที่ค่อนข้างเพ้อฝันของความเชื่อนะครับแนวคิดที่ว่าความรู้เกี่ยวกับกฎแห่งการดึงดูดนั้นจริงๆเนี่ย มันถูกจงใจเก็บเป็นความลับมาเป็นเวลาหลายพันปี นะครับซึ่งเหมือนกันครับใน moaw Podcast นี้ ใครที่อยากรู้เรื่องนี้ต้องเป็นคนที่โชคดีจริงๆนะครับ ซึ่ง เรื่องนี้ครับ มันถูกกักขังไว้ในห้องนิรภัยนะครับมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นนะครับที่มีอภิสิทธิ์เท่านั้นที่เข้าถึงปัญญาได้นั่นเองนะครับการค้นพบเป็นระยะระยะและซ่อนไว้อีกครั้งหนึ่งจากนั้นก็ถูกขโมยและกู้คืนเป็นระยะระยะตลอดทั้งประวัติศาสตร์เลย นะครับอย่างเหมือนกันครับ ท่านฟังคงไม่เคยเห็นหนังสือเล่มนี้มั้งที่ไหนก่อนใช่ไหมครับผมถามด้วยจากใจจริงนะถ้าเคยเห็นก็ช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะครับ The Secret ครับเขาอ้างว่าเพิ่งนำเสนอต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรกเท่านั้น ทีนี้ครับ นี่เป็นวิธีการตลาดโดยพื้นฐานแล้วครับและไม่เป็นความจริงครับไม่ว่าจะเป็นแง่ใดก็ตามเนื่องจากผู้คนจำนวนมากทำงานกับกฎแห่งการดึงดูดมา เป็นเวลาอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่ผ่านมาในความเป็นจริงครับมันมีประเพณีอันยาวนาน ที่ผู้เขียนและครูเนี่ยจะเปิดเผยความรู้ตัวตนอย่างเปิดเผยนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเรามาจะต่อกันใน episode หน้านั่นเองนะครับ ซับซ้อนไหมครับรู้สึกว่าผมผมหาหนังสือที่แบบแปลกๆจริงๆนะมาเล่าแล้วก็มันมีความตื่นเต้นแล้วแบบ ลุ้นอ่ะผมรู้สึกว่ามันลุ้นจริงๆนะครับขณะที่ผมเล่าไปเนี่ยผมก็ยังลุ้นเลยเฮ้ยตอนต่อไปจะเป็นยังไงต่อหน้าอะไรเงี้ยนะครับขอบคุณท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงๆนะครับขอบคุณที่คอยกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคราวหน้าครับจะมีเรื่องความลับมากมายบนโลกใบนี้ที่บอกเลยว่า อยู่ในตัวมนุษย์ทั้งนั้นเลยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จในชีวิตมากมายสามารถก่อตั้งบริษัทได้แล้วก็สามารถ มีเงินลงทุนหมุนเวียนใน บริษัทด้วยแล้วก็มีเงินลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐถึง แปดพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐและเพิ่มขึ้นทุกๆวันนั่นเองนะครับขอบคุณไปถึงสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตด้วยนะครับทั้งเป็นพลังงานที่สัมผัสได้และจับต้องไม่ได้นะครับพลังงานทุกอย่างที่ร่วมกับชีวิตของผมรวมไปถึงผู้คนมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นจิตใต้สำนึกจิตสำนึกรวมไปถึงจิตสากลกาแล็กซี่จักรวาลสิ่งที่ผม มีอยู่ทุกๆอย่างเลย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทำให้ผมมีความสำเร็จมากมาย และมั่งมีมากมายขนาดนี้ และเจอผู้คนดีๆมากมายนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะท่านฟังทุกท่านที่เข้ามาฟังกับผมนั่นเอง ขอบคุณนะครับ ค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ หลับฝันดีกันทุกคนนะครับ